Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราสองคนนะครับมีรถมานำเสนอให้กับคุณผู้ชม
ครับ อ่า
ก็คือเป็นรถครอบครัว
ใช่ฮะ
แต่ไม่ใช่รถครอบครัวที่ธรรมดาคันนี้เคยแต่งและลงหนังสือไปแล้ว
อืม อ่าใช่เคยลงหนังสือแล้ว
แต่ต้องบอกว่าสมัยก่อนที่แต่งและลงหนังสือเนี่ย จะไม่ใช่อย่างนี้
อืม
เมื่อก่อนมีล้อ
ใช่
แล้วก็มีสเกิร์ต
ครับผม
ก็คือสเกิร์ตเนี่ยก็คือลิ้นหน้าแต่ว่าเราจะมีแต่งเอ้ยเราจะมีแถมให้
คืออย่างนี้ คือจริงๆแล้วชุดแต่งรอบคันของเขาเป็น
สองชิ้น
TRD หมดเลย
อ่า
แต่กันชนหน้าเนี่ยยังไม่ได้ใส่แต่มีให้เรียบร้อยนะ
มีให้นะ
ใช่มีให้เรียบร้อย คือที่ไม่ได้ใส่เพราะว่าจริงๆแล้วแต่ก่อนแฟนเขาขับแล้วเขากลัวไปกระแทกแตก
อ่า
เขาเลยถอดออกเลยใส่กันชนเดิมให้
ใช่
แต่จริงๆแล้วรอบคันนี่เป็นชุดแต่ง TRD ครบคัน
อ่า
ข้างหน้าก็มีให้
อ่ารถคันนี้ก็คือเจ้า
อ่า
Toyota Estima นะครับคันนี้เป็นปี
ครับ
สองพันสาม
ใช่
สภาพภายนอกก็มีรอยตามการใช้งาน
สาม ใช่ฮะ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่ารถคันนี้ไม่กริป
อ่า
นะครับอันนี้เราบอกตรงๆนะ
ครับผม อ่า
ไม่กริป
ครับผม
นะครับก็คือขายให้ตามสภาพ
อ่า ขายตามสภาพครับ
อ่าและเปิดราคาให้ถูก
อ่าใช่
นะครับคุณผู้ชมอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวดูด้านหน้าก่อนให้เวียนพาดู
เริ่มตั้งแต่ข้างหน้านะฮะ ข้างหน้าก็คืออย่างที่เราบอกนะ สีก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้าง
เนี่ยเห็นไหมฝากระโปรงก็จะมีสะเก็ดหินนะครับ
นะฮะ ครับผม
โดนกระเทาะบ้างนะครับหลายจุดอยู่
อ่า ครับผม
นะครับ
ก็เราให้เห็นไปเลย
แต่ ใช่ถามว่าน่าเกลียดต้องทำถึงขั้นต้องทำสีไหมยังไม่ต้องนะครับ
อืม อ่า ครับผม
อ่ะดูไฟ
ไฟหน้าก็ เอ่อ ไม่แตกนะ
ไม่แตก
ไม่ได้แตกไม่ได้ร้าวอะไรนะฮะ
แต่ก็อาจจะหมองไปนิดนึง
อ่า ใช่ฮะ
นะครับขายตามสภาพจริงๆครับคุณผู้ชมครับมีอะไรบอกหมดนะคุณผู้ชม
ครับผม เรากันชนหน้าอย่างที่เราบอกนะฮะว่ามีของ TRD ให้
ใช่ สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้รับและแถมให้ไป
อ่า
นี่อะไรเลขเรียงวะเนี่ย
อ่าใช่
หกห้าสี่สี่ห้าหกย้อนหลัง
อ่า
ให้คุณผู้ชมไปฟรีๆเลย
อ่า
ไม่ได้ไปสลับใส่แล้ว
ครับ
ยกให้ไปเลยนะครับ
แล้วก็
มีราคานะผมบอกเลยเลขเรียงอ่ะ
นิดนึง อ่า ตรงนี้กระโปรงหน้า
อ่า
นะฮะ
อย่าคิดว่ามันปิดไม่สนิท
มันเป็นชุดแต่ง
อ่าเดี๋ยวชุดแต่งให้ดูนี่
ชุดแต่งนะฮะ
เห็นไหม อ่านี่คือชุดแต่งมานะ
ครับ
ก็คือเพื่อระบายความร้อน
อืม
มันเป็นชุดแต่งของสำนักอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม
อืม
อ่าเดี๋ยวจะให้ดูด้านข้าง
ด้านข้างนะฮะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะเรามาดูด้านข้างตามสภาพนะ
อ่า
ดูนะฮะสภาพของเขานะฮะก็อย่างที่เราบอกนะฮะ ก็ถามว่าจริงๆสีผมว่าควรทำไหมก็จริงๆไม่ต้องทำก็ได้
ไม่ต้องทำไม่ต้องทำ
มันไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะฮะ
แต่ก็คือเราจะบอกตำหนิให้เล็กๆน้อยๆเราก็จะบอกให้
อืม
นะครับว่ามันเป็นแบบไหน
ใช่ฮะ
water guard นะครับคุณผู้ชม
อ่าวัตกาศยังมี
ยังมีอยู่นะ
ครบนะฮะ อันนี้นะฮะตัวถังนะครับตัวถังค่อนข้างบาง
อ่า
ตัวถังบางเลยนะฮะ
บาง บางเลยนะฮะ
คือทรงอ่ะทรงดีเลย
ใช่
ทรงไม่ได้น่าเกลียดนะทรงดีเลยนะฮะทุกอย่างนะฮะแล้วก็ล้อเรื่องของเขานะฮะ
ใช้งานได้ดีนะคุณผู้ชมรถคันนี้คือเราคัดเลือกสภาพมาแล้วยังใช้งานได้ดีแต่อย่างที่บอกไปว่าสภาพภายนอกและภายในอาจจะมีบ้าง
ใช่ครับผม อ่าครับผม
นะฮะ
แล้วก็ กันชนหลังอย่างที่เราบอกเป็นชุดแต่ง TRD
อ่าเห็นไหมนี่เป็นชุดแต่งนะมีท่อด้วย
นะฮะ แล้วท่อของเขาเป็นท่อแต่งมาแล้วครึ่งเส้นนะ
อ่า
ใช่ฮะ
อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้คือคราบของรถไหนไม่รู้นะไม่เกี่ยวกับเรานะไม่ใช่นะ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าครับผมครับ
อ่าบอกว่ารถเครื่องทุกอย่างสมบูรณ์นะ
ครับผม
นี่คุณผู้ชมไฟท้ายยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่
อืมครับ
โลโก้ Estima นะครับอยู่ครบ
ทุกอย่างอยู่ครบโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะไฟท้ายสวยนะ
อ่า ดูสิสวยสวย
ไฟท้ายสวย
ไฟท้ายสวยจริง
ทุกอย่างสวยนะครับคุณผู้ชม
นะครับอ่า
ถือว่าสวยอ่ะถือว่าถือว่าไม่ไม่ได้ขี้เหร่ฮะแล้วก็ด้านข้างซ้ายบ้างแล้วก็สีอย่างที่เห็นยังสวยอยู่
อ่า อ่าฮะ
นะมีริ้วรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนะ
เล็กน้อยไม่เยอะไม่เยอะ
ตัวถังบางนะฮะคุณผู้ชม ก็พร้อมใช้อ่ะ ใช้งานทุกวัน
คือพร้อมใช้งานในชีวิตประจำวันได้ทุกวัน
อืม
และพร้อมเดินทางไกลนะครับคุณผู้ชม
อืม ครับใช่ฮะ
อ่า ไฟยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะครับ
อ่า
อ่า ไฟหน้านะครับคุณผู้ชมอาจจะมีหมองบ้าง
ครับจริงๆเอาไปขัดได้
นะครับ ใช่ขัดได้แต่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรให้แล้วเพราะว่าผมเปิดแบบ
ขัดได้ อ่า
ขายถูกอ่ะ
ครับผม
นะ
ครับ
ยกให้คุณผู้ชมไปจัดการเอาเองในราคาถูกๆมาดูกันด้านใน
ครับ ใช่ฮะ
อ่า ภายในนะครับตรงนี้ยังเป็นม่านยังมีอยู่นะของเดิมจากโรงงานนะครับคุณผู้ชมแผงประตูนะครับยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ
ใช่ฮะ
ตัดด้วยทีมสีเขาเรียกสีอะไรเนี่ย ออกออกเทาดำนะ
อ่าออกเทาๆครับ
ใช่
ดำฮะเป็นลายๆนิดๆนะฮะสวยสวยอยู่
อ่ะดูสิ
ครับผม
ไฟด้านล่างยังอยู่นะครับ แผงลำโพงไม่มีแตกหักนะครับคุณผู้ชมครับ
อ่าใช่ครับ
อ่า
แล้วก็เบาะนะฮะ
ให้ดูเบาะนะครับคุณผู้ชม
อ่า เบาะจริงๆก็เป็นเบาะหนังโรงงานเดิมๆนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
ใช่ครับ ก็คือผ่านการใช้งานมา
อ่าใช่
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูตรงนี้ก่อน
อ่า
ตรงที่เท้าแขนเห็นไหมจะมีคราบสีเหลืองอยู่
ครับผม สีเหลืองๆนะใช่
นะฮะ เบาะนะครับมีรอยแตกนะครับ
ครับ
มีรอยแตก
ครับ
เห็นไหมฮะมีรอยแตก
อ่าครับผม
ไม่ถึงกับสวยงามนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าไม่ขาด
อ่า อ่าใช่ไม่ขาด
ก็คือตามรอยตามการใช้งานนะพี่เบน
ใช่ครับผมแต่ก็ทรงของเขายังดีอยู่นะทรงทรงทุกอย่างปีกเปิดของเขายังแน่นอยู่นะ
อ่า ใช่ไม่ยุบไม่ยวบ
อ่า ครับผม
นะครับ
มาถึงคอนโซลแดชบอร์ดข้างหน้ากันบ้าง
คอนโซลเนี่ยมีแต่ง
อ่า
ดูสิ
ก็คือ
สไตล์ วี ไอ พี
ใช่เขาจะแต่งเป็น วี ไอ พี นะฮะ
อ่า
ก็คือมีที่วางแก้ววางโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้นะฮะ
อ่า
อ่ะลองมาดูคอนโซลกันก่อนดีกว่า
อ่า
คอนโซลเขาอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์
ไม่แตกไม่ร้าว
สวยใช่ฮะสวยฮะไมค์เมยทุกอย่างหันมาหาเราสวยทุกอย่างนะฮะคุณผู้ชมอ่า
เออ อ่า ตรงนี้อาจจะมีคราบเล็กๆน้อยๆนะครับคุณผู้ชม
ครับผม
เห็นไหมฮะ
อ่า
อ่า เดี๋ยวพยายามทำความสะอาดให้ละกัน แต่ไม่รับปากว่ามันจะออกหมดไหม
ครับ
นะครับลำโพงตรงนี้มีนะครับ
อ่า ครับแล้วก็คอนโซลกลางนะฮะคุณก็จะได้เป็นวิทยุของ
อ่า
Pioneer
อ่า
อ่าเรียบร้อยเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะนอกนั้น control แอร์ทุกอย่างยังเป็นของเดิมหมดทุกอย่างนะฮะ
อ่า
อ่าแล้วก็
และให้คุณผู้ชมได้ดูพี่เบนซ์
ครับ
อะไรม่วงๆเนี่ย
เป็นไฟฮะเขานา วี ไอ พีของเขา
แต่งสไตล์ วี ไอ พี
ใช่ฮะก็จะมีไฟ
มีไฟสองขาสีม่วง
ใช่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 
โอเค ถ้าชอบก็เก็บไว้ ถ้าไม่ชอบก็ไปดึงออก
อ่า ดึงออกเอาเองนะฮะ
นะครับคุณผู้ชมอ่ะที่วางแก้ว
ครับผม อ่า
ไม่แตกไม่หัก
ค่อนข้างเยอะนะฮะใช่
นะฮะ
ที่วางแก้วนะฮะเก๊ะเคียบุหรี่ที่จุดบุหรี่นะครับ
อ่า ลิ้นชัก
ลิ้นชักใส่ของ
ไม่แตกไม่หัก
ครบนะฮะคุณผู้ชมนี่
เท้าแขน
อ่านี่เปิดมาเป็นกล่องเท้าแขนใส่ของได้
อ่า ยังอยู่ในสภาพที่สวยงาม
ครับผม
นะครับ อ่า และก็
อืม
ให้คุณผู้ชมได้ดูว่า
ครับ
คู่มือ
อืมนี่คุณดูคุณดูเขาคู่มือรถเขายังอยู่
ยังอยู่นะครับ
อ่า
อ่า ก็คือจริงๆอ่ะเจ้าของเก่ายังใช้งานอยู่ทุกวัน
ใช่ใช่ใช้งานอยู่ฮะ
ก่อนหน้าจะขายให้เรานะ
ใช่ครับ
อ่า เดี๋ยวให้ดูฝั่งโน้นก่อน
อ่ะฝั่งคนขับกันบ้าง
อ่า ผมจะให้ดูม่านเดิมจากโรงงานก็อยู่ แผงประตูครับคุณผู้ชม แผงประตูยังอยู่ในสภาพที่สวยงามและสมบูรณ์
ครับ
ไฟมุมด้านล่างนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ดี
อืม
นะครับ เท้าแขนก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับคุณผู้ชม
ใช่ฮะ
อ่า ไม่มีแตกหัก
ใช่ฮะ
เมื่อกี้เราลืมเทสกระจกไฟฟ้าใช่ปะ
อ่าลืม test ฮะอ่า
อ่ะ เดี๋ยวเริ่มสองฝั่งเลย
เริ่มจากลงก่อนนะครับนี่ใช้งานได้ปกตินะครับนี่
อ่า
ลื่นๆขึ้นอีกสักทีหนึ่งครับผมอ่า
ครับผม
อ่า
เรามาต่อที่กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ
ครับ
เริ่มจากขวาครับ
ขวา
ซ้ายครับ
ซ้าย
ขึ้นครับลงครับ
อ่าเดี๋ยวเราลองดู
แล้วก็พับได้ด้วยนะครับ
อ่ะพับได้เหรอ
พับได้ด้วยพี่ก๊อฟนี่
พับได้ทั้งสองฝั่งนะ
โอเคพับได้สองฝั่ง
สองฝั่งนะครับ
อ่า เดี๋ยวดูฝั่งนู้นดิพี่เบน
ใช่ฮะ อ่ามาฝั่งนี้นะฮะกระจกนะครับอ่ะผมเปิดลงฮะนี่ลงได้นะครับอ่าขึ้นได้ปกตินะฮะตอนนี้ลงอีกครั้งนะครับ
อ่า
อ่ากระจกแบบไฟฟ้าครับ
ซ้ายครับ
ครับผม
ขวาครับ
อ่า
ขึ้นครับ
ครับ
ลงครับแล้วก็พับ
ครบนะครับ
อ่าใช้งานได้นะปกตินะระบบไฟฟ้าของเขานะ
เดี๋ยวจะให้ดูทางด้านพวงมาลัยนะครับคุณผู้ชม พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแต่ง
อ่าครับผม ใช่ฮะ
นะครับ หุ้มคาร์บอนมาเห็นไหม
อ่าเขาหุ้มคาร์บอนมา
โหหลายตังค์นะ
ใช่ครับค่าหุ้มนี่อะไรมา
หรือหรือว่าเขาเขาแต่งมาเป็นพวงมาลัยทั้งอันเลยไหมหรือไปหุ้มเอง
เอาไปหุ้มฮะเอาไปหุ้มอย่างเงี้ยไปหุ้ม
ไม่แน่ใจนะ อ่า
อันนี้น่าเอาไปหุ้มอยู่แล้วครับผมใช่ครับผมทำเป็นคาร์บอนหลายหลายบาทนะครับร่วมหมื่นนะทำแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม
ไปหุ้มนะ อ่า อ่านะครับ แล้วก็นี่ดูคอนโซล
ครับ
นะ
ข้างหน้าล้ำๆหน่อยนะ
จริงๆมันมันดีมันดีไซน์ดูล้ำมากนะ
อ่าใช่ดีไซน์ล้ำมากดีไซน์ของเขาล้ำมาก
ใช่ดีไซน์แบบดูแบบไม่ตกยุคเลยอ่ะ
ใช่ฮะ
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่ารถคันนี้นะครับ
ครับผม
เดินทางเอ๊ะด้วยด้วยระบบ
จริงๆมันสองระบบ
เป็นสองระบบ
มีทั้งแก๊ส
มีทั้งแก๊สด้วย
แล้วก็น้ำมัน
มีทั้งแก๊สและน้ำมันตอนนี้แก๊สยังอยู่
ใช่ แก๊สยังอยู่
ยังอยู่นะครับ
ครับ
นี่จะให้ดูนะ Energy Reform
อ่า
นะครับนี่คือระบบแก๊สเขา
ใช่ฮะ แล้วก็
มาตรงด้านเบาะอีก
อ่าเบาะหลัง
เบาะตรงนี้เบาะคนขับครับพี่เบนซ์
อ่ะเบาะคนขับก่อนโอเค
เบาะคนขับต้องบอกคุณผู้ชมว่าอยู่ในสภาพที่ไม่สวยงาม
ก็มีครับเหลือง
ต้องบอกว่าไม่สวยงาม
ๆอ่า
นะครับนี่เห็นไหมฮะ
ครับ
คราบเหลือง ทุกอย่าง
ครับ
เบาะแตกนะครับคุณผู้ชมมีรอยแตก
ใช่ครับ อ่า
นะฮะแต่ว่าไม่ขาด
อ่า
มีคราบเหลือง
ครับผม
เห็นไหมฮะ
แต่ปีกเปิดของเขาทุกอย่างยังนี่ยังยังแข็งอยู่นะ
ให้ดูชัดเจน อ่ายังแข็งแรงอยู่
ไอ้ตรงนี้ถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่เราไม่ได้ทำให้นะ
ทำได้แต่ไม่ได้ทำให้เพราะว่าเปิดให้ถูกๆอ่า
ใช่ฮะแล้ว แล้วก็นิดนึงข้างบนหัวผมเนี่ย จริงๆอะปกติมันอ่ามันมันจะต้องกดแล้วมันกระดกได้นะฮะ
มูนรูฟ
แต่ว่า
ก็คือจริงๆมันเป็นแมนนวลเป็นระบบมือ
อืม ข้างหน้าเป็นแมนนวลอยู่แล้ว
ก็คือเปิดได้แต่ตอนนี้มันแข็งมือ
ผลักขึ้นไป อ่า ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้นะฮะ
เปิดไม่ออก
อันนี้
อ่าใช่
อันนี้เรียนตรงๆนะฮะ เอาไปทำกันเอาเอง
ไปทำเอาเองผมผมว่าถ้าเกิดใช้แรงหน่อยมันจะออกแต่เราเคลมว่าใช้ไม่ได้แล้วกัน
อ่า อ่า ครับผม อันนี้ไปทำเอาเอง
นะครับ
ต้องบอกตรงเลย
จะได้ไม่มีปัญหาในการซื้อขายกัน
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวขอดูตรงนี้หน่อย อ่า ม่านบังแดดนะครับคุณผู้ชม
ครับมีไฟ
ไฟ
อ่า
มีติดนะครับ
ติดอยู่ครับผม
อ่ากระจกครับ
อ่ากระจก
อ่ากระจกผมไม่แน่ใจเป็นออโต้ไหม
เป็นปรับออโต้ ใช่ออโต้เลนออโต้เลนฮะ
ยังปรับได้ไหม
ต้องสตาร์ทรถได้
อ๋อต้องสตาร์ทรถเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูตอนรถวิ่ง
อ่าครับ ครับผม
นะครับ มาดูฝั่งผู้โดยสารนะครับน้องพันเปิดประตูให้พี่หน่อย
ครับผม
อ้าวเข้าไป
อ่าเบาะแถวสองนะฮะเบาะแถวสองเดี๋ยวให้มาดูนะฮะอ่าให้ดูสภาพเบาะก่อน
อ่า
สภาพเบาะก็ตามสภาพนะ ต้องเรียนตรงๆเลยนะฮะตามสภาพนะ
ครับ
ก็อาจจะมีแตกบ้างนะฮะคุณผู้ชม อ่า
ตัวนี้ดีหน่อยดีกว่าสองตัวข้างหน้า
ครับ อ่า
นะครับดีกว่าเยอะแต่ก็จะมีแตกมุมแบบนี้
ครับผม อ่าใช่
นะครับ
ฮะ
ถ่ายให้เห็นกันแบบจริงๆจังๆไปเลยจริงใจกันไปเลย
อ่าครับผม อ่า
นี่นะครับคุณผู้ชมยังเหลืองนะมีคราบเหลืองๆอยู่
ครับ ใช่ฮะ
นะฮะ
เบาะเออแถวสองก็สภาพพอๆกัน
อ่า
นะพอๆกันนะฮะคุณผู้ชมครับปีกเปิดทุกอย่างแน่นนะ แต่ก็เบาะไม่ได้สวย
อ่า ไม่สวยนะครับ
อ่าตรงๆ ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวขอดูด้านหลังหน่อยครับพี่เบน
แล้วอ่ะ เข้ามาได้ไหมพี่ก๊อฟ
ด้านหลังอ่ะเดี๋ยวผมเข้าให้นะครับ
อ่ะ
แถวสุดท้าย
ครับ
ม่านยังอยู่นะคุณผู้ชม ม่านยังอยู่
ครับผม
นะครับเบาะโอ้โห นี่ถ้าเกิดว่า แถวหน้าและแถวกลางมันสวยอย่างนี้ก็สุดยอดเลยอ่ะ
อ่าใช่เบาะตารางสวย
อันนี้ยังอยู่ในสภาพที่สวยนะ
เบาะตารางสวย
สวยนะ
ครับผม
เบาะหลังสวย
อืม
มีเท้าแขนด้วยนะครับอ่า
ใช่ แล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งนะครับบนหัวพี่ก๊อฟเนี่ย
ไหนครับ
นี่
โอ้โห
ซันรูฟ
มีอีกแล้วอ่ะ
ตัวนี้จริงๆจะต้องเป็นไฟฟ้า
ต้องเป็นไฟฟ้า
แต่ว่ามันไม่ใช้งานไม่ได้
ใช้งานไม่ได้
ไม่ได้
และต้องบอกคุณผู้ชมด้วยว่า รางก็ไม่ขยับ
อ่า
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไปแก้เอาเอง
เอาเองใช่ฮะ
ไม่ได้ทำให้นะ
ใช่ แล้วก็อัน
ทำไมไม่มีทีวีทำไมปล่อยให้สายมัน
ไม่ใช่ไม่มีอย่างนี้คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วทีวีจอเดิมของเขาอ่ะเสีย
ลุ่ยอย่างนี้
มันพังแต่ว่าซื้อซื้อใหม่มาแล้ว
อ่า ตามอายุ ซื้อใหม่มาให้แล้ว
ของใหม่นะ
ยี่ห้อซูเล็ก
ยังไม่ได้ติดตั้งเอาไปติดตั้งเอาเอง
ให้ฟรีเลย
เอาไปเลย
จัดให้
ใช่เอาไปเลย
โอ้โห
ของใหม่ยังไม่ได้ติดตั้ง
อ่ะแถมไปให้นะ
ครับผม
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าไม่ใช่รถสภาพนางฟ้านะ
อืม
รถอยู่ในสภาพไม่ใช่เกรด A
อ่า
ไม่ใช่เกรด B
ครับ
เป็นรถเกรด C
อ่า
อ่า ดูด้านหลัง
ด้านหลังครับพี่
อ่า
ข้างหลังนะฮะห้องเก็บสัมภาระคุณดูนะ ก็ถามว่า ก็จริงๆก็
ไม่ได้กว้างมาก
ไม่ได้กว้างมากเลยใช่ฮะ
นะฮะ
ก็พอไว้ของได้
ใช่
พอไว้ของได้นะฮะ
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเดินทางทั้งครอบครัวเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะอันนี้ผมถ่ายให้เห็นจากด้านหลังนะ
ครับ อืม
มองไปข้างหน้า
อืม
นั่งได้ทั้งหมด
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคน
อืม
นะครับ
นั่งสบายนะ
นั่งสบายนั่งสบายนะฮะ
นั่งสบายใช่นั่งค่อนข้างสบาย
อ่าตรงนี้ก็มีม่านอยู่
ครับผมคือม่านรอบคันอยู่แล้ว
นะครับ อ่าแล้วพี่เบนซ์ถังแก๊สอยู่ไหน
ถังแก๊สนะฮะ
อ่า เห็นหรือเปล่า
ถังโดนัทหัวเติมแก๊สอยู่นี้
นะครับ อ่า
ถังโดนัทอยู่นี่
อันนี้ก็คือแก๊สก็ยังใช้งานได้
ใช่ฮะ
ก็คือวิ่งได้สองระบบ
ใช่
นะครับ อยากลองแล้วค่ะคุณผู้ชม
ไป
ว่ารถสภาพแบบนี้มันจะนั่งดีไหมขับดีไหมนั่งสบายหรือเปล่าไปลองกันเลยดีกว่า
อ่าเดี๋ยวไปลองกัน อ่า ไป มาถึงระบบอ่า
เกือบลืม <laughs> เกือบลืมจริงๆลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้ว
ก่อนจะไปวิ่งให้คุณผู้ชมดู
อ่า
ให้ดูห้องเครื่องกัน
ครับผมเครื่องนะฮะรหัส สอง เอ แซด
อ่า
จะเป็นสี่สูบครับผมเครื่องเดิมๆเลยนะ
อ่า
อ่าแต่ว่าเขามีการตกแต่งอะไรบ้างก็คือจะมีกรองเปลือยนะฮะเพื่อให้เอ่อเขาเรียกว่ารายการดูดอากาศไอดีได้ดีกว่าเดิม
อ่า อ่า
นะฮะส่วนตัวนี้จะเป็นพวก capacitor ของเครื่องเสียงเขาไม่มีอะไร
อ่า
นะฮะอยากเราอยากจะให้ดูว่าเครื่องของเขาเนี่ยเดิมๆแห้งๆนะขนาดรถเขาใช้สองระบบนะคุณลองดูเครื่องของเขาแห้งนะคุณดูนะทุกอย่างนะยังสวยนะแล้วก็คันนี้ต้องบอกเลยว่าเจ้าของเก่าใช้เดินทางไกลด้วย
อ่า อ่า ใช่
รับส่งลูกแล้วก็ไปต่างจังหวัดด้วย
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่ารถที่คัดสภาพมาทุกคัน
อืม ครับ
เครื่อง เกียร์
อืม
ทุกอย่างต้องสมบูรณ์
ใช่ฮะ
นะครับสภาพรถอาจจะไม่ได้สวยร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่เครื่องเกียร์เราต้องคัดมาเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ใช้งานได้ดี
อืม ครับผม
นะครับ
คันนี้นะฮะรับประกันเลยนะฮะเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันไฟไม่ไหลแน่นอนคุณผู้ชม
มาถึงตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ถึงช่วงทดลองขับจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวจะให้ดูสภาพภายในก่อน
ครับ อืม
อ่า
อย่างแรกเลยที่สัมผัสได้นะ
อ่า
คือแอร์เย็น
แอร์เย็นแน่นอน
แอ <laughs> ร์เย็น
นะครับการันตี
ใช่ฮะ
นะครับ ดูนะฮะตรงนี้ที่โล่งๆเมื่อกี้บอกแล้วนะว่าเราแถมทีวีไปให้
ใช่
นะครับไปใส่กันเอาเองนะฮะ
ครับผม
นี่ นะครับ ภายใน คือต้องบอกคุณผู้ชมว่า ช่วงล่างก่อนแล้วกันเดี๋ยวเครื่องเกียร์เดี๋ยวจะให้พี่เบนซ์เป็นคนบอก
อืม ครับ
ผมบอกเลยว่านั่งสบาย
อ่า
การันตีนะครับว่านั่งสบาย นะครับกระจกตรงนี้สามารถเปิดได้นะฮะ นี่เห็นไหมฮะ ขึ้น นะครับ แอร์ตรงนี้มีนะคุณผู้ชมมีแอร์ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถ control แอร์ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูกระจกด้านนี้ อ่า เห็นไหมฮะ ลงได้ปกตินะครับคุณผู้ชม ปึ๊บ ภายในด้านหลัง ก็คือผมการันตีว่าคุณผู้ชมนั่งสบายแน่นอนนะครับ
ขับดีด้วยนะ
ใช่
ขับดีด้วยนะ
คือเรื่องการขับขี่เนี่ยขับดีถูกไหมพี่เบน
ใช่ขับดีนะขับดีนะ
อ่า คุณผู้ชมไม่เชื่อเดี๋ยวให้ดูอีกสัก step หนึ่ง
ผมว่าขับดีเลยนะ
ต้องให้คุณผู้ชมดูก่อนนะรถคันนี้เกียร์อยู่ตรงนี้นะ
ใช่อันนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้นะก็คือไม่มันเหมือนมันเป็นแค่เกียร์มือแค่นั้นเองครับกดปุ่มแล้วโยกขึ้นโยกลงธรรมดา
อ่า อ่า
ก็เพจเกียร์เขาบอกอยู่แล้วฮะอยู่ตรงนี้นะ
อ่า
ปกติเลยก็เหมือนเข้าเกียร์ตรงนี้แค่ย้ายมาย้ายตำแหน่งมาแค่ตรงนี้เฉยๆใช่ฮะ
ไม่ยาก ก่อนออกรถเดี๋ยวจะสอนให้
อ่าครับผมแล้วก็อ่านผม
นะครับ
test นะ
โอ้ย
นี่แก๊สนะ
เอางั้นเลยเหรอ
อ่าใช่
โอ้ย
ดู
นี่คือเราวิ่งแก๊สอยู่
ใช่อันนี้คือระบบแก๊สนะคุณผู้ชมนะ
โอ้โห
ถือว่าวิ่งได้ค่อนข้างดีเลยนะแล้วก็อันนี้ผมเปิดปรับเป็นน้ำมันนิดนึงนะกดตรงนี้นะเป็นน้ำมันนะ
อ่าดูที่สับแล้วกระตุกไหม
ไม่กระตุกนะคุณดูนะ
อันนี้สับแล้วเหรอ
ขับไปแล้วนี่น้ำมัน
อ่า ก็คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าแก๊สจาก Energy Reform
ใช่
ไม่ถูกนะถังโดนัททั้งกระติก
ไม่ไม่ไม่ถูกนะมีห้าหมื่นบาท
ใช่แพงแน่นอน
มีห้าหมื่นอ่าใช่
นะครับ
ก็เดี๋ยวต้องบอกก่อนเรื่องเครื่องเรื่องเครื่องผมว่า ต้องเรียกได้ว่าค่อนข้างค่อนข้าง firm เลยทีเดียว
อ่า
นะอย่างที่เราให้ดูหน้าเครื่องแล้วว่าเครื่องของเขาแห้งเลยนะ
อ่า
การดูแลรักษาบำรุงเขาเนี่ยถึงแน่นอนนะฮะก็คือถ่ายน้ำมันเครื่องหรืออะไรทุกระยะของเขาปกติอยู่แล้วนะฮะ
อ่า
แล้วก็ ระบบเอ่อเกียร์อัตโนมัตินะฮะต่อนิ่มต่อลื่นไม่รู้สึกกระตุกอะไรเลยอะไรเลยช่วงล่างต้องบอกอย่างนี้ช่วงล่างของเขาเขาไม่ได้เซ็ตมาเพื่อมันนิ่มแบบย้วยนะแต่ผมว่าสิ่งที่มันได้คืออะไรแล้วมันหนึบนะ
อ่า อ่า มันหนึบมันหนึบ
มันหนึบแต่ว่าไม่ได้กระด้างเลยนะไม่ได้กระด้างเลย
โอ้ยผมบอกเลยว่าข้างหลังนั่งสบาย
ใช่คุณดูไม่ได้กระด้างอะไรเลยนะช่วงล่างนะฮะ
อีก step เลยพี่เบน
แล้วก็ เอ่อช่วงล่างของเขาเนี่ยไม่มีเสียงดังอะไรเลย
อ่า
นะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องไปทำอะไรเลยช่วงล่างช่วงล่างเครื่องเกียร์เนี่ยทุกอย่างผมว่า firm
ตอนนี้เสียงที่ดังอ่ะจะมีอยู่หน่อยนึง
อ่า
เสียงท่อครับ
เสียงท่อใช่ฮะเพราะเขาใส่ท่อแต่งมาครึ่งยวงอ่ะเขาอ่ะ
<laughs> อ่า ใช่ โอ้โห
ขับมันนะขับมันนะเป็นเล่นไปขับมันนะ
มันนะเนี่ยผมบอกเลยขับสนุก
สนุกนะเนี่ย
ขับสนุกรถไม่ขี้เหร่เลยครับคุณผู้ชม
ใช่เพราะว่าอัตราการเร่งเขาเหยียบนี่มันค่อนข้างตามเท้าเลยแล้วก็ได้เสียงเล้าๆด้วย
อ่า อ่า Estima ออกใหม่ป้ายแดงราคาเป็นล้านนะคุณผู้ชม
อ่า อืม
วันนี้ผมจัดให้คุณผู้ชมข้อหาที่รถภายในไม่ค่อยสวย
อ่า
เบาะไม่ค่อยสวยนะ
ครับ
อ่า แล้วก็ติดแก๊สมาแต่แก๊สก็บอกแล้วว่าติดมาอย่างดี
ใช่ อ่า
Energy Reform ผมให้คุณผู้ชมไปถูกๆเลย สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเอาไปเลย
มาก
ถูกไหม
มาก
Estima ตัวแรกเลยตั้งอยู่ยี่สิบต้น
ถูกนะถูกเลย
นี่คือสองแสนสามหมื่นเก้าพัน
บอกเลยว่า
เอาไปเลย
ใช่ฮะแล้วรถวิ่งดีด้วย
อ่าแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ไหมน้องพันธุ์
เดี๋ยวนั้นนะครับ
จัดไฟแนนซ์ได้ด้วย
ใช่ครับ
อ่า
บอกเลย
เดี๋ยวรายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปครับพี่ก๊อฟ
เดี๋ยวรายละเอียดในคลิปผมจะลงไว้ว่าดาวเท่าไหร่
ใช่ครับ
ครับ
ผ่อนเท่าไหร่
โอ้
ซื้อให้ทันโทรให้ทันจองให้ทันช้าอดห้ามโวยเด็ดขาดแต่ผมบอกเลยราคานี้แป๊บเดียว
ติวแน่นอน
นะ โอ้โห มันใช้งานได้ดีจริงๆ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ